ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ผมสลับพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องใกล้ตัวครับจอยขับรถเปิด GPS ไหม
<chuckles> เปิดประจำเลย
ต้องดูทางถูกไหมฮะสมัยนี้ไม่มีใครมาเปิดแผนที่เป็นเล่มๆแล้วนะฮะต้องเปิด GPS นำทางแต่ปรากฏว่ารถคันนี้ครับ
ต้องดูเออ <chuckles>
GPS นำทางไปในป่าลึกเลยคุณผู้ชมอีกนิดเดียวเขาบอกจะเป็นเหวแล้วอะลองไปดูพร้อมกันครับ
ทางนำ เส้นทางเลี้ยวที่ว่าเลี้ยวขวาเข้าทางลัดเนี่ยไม่ต้องเชื่อ GPS มัน ครับ
GPS นำทางเอาอีกแล้วครับกู้ภัยเพชรเกษมสาขาท่าสองยางที่จังหวัดตากต้องรีบเข้าไปช่วยคุณพี่สหรัฐอายุ 40 ปีเป็นพนักงานขับรถขนส่งสินค้าออนไลน์ยี่ห้อหนึ่งครับ หลงทางเข้าไปอยู่ในป่าแถวแถวบ้านแม่สองน้อยอำเภอท่าสองยาง ตั้งใจจะทะลุไปที่อมก๋อยเชียงใหม่ครับเขาก็ตั้งค่าเลยกด GPS นำทางจากจังหวัดตากค้นหาเส้นทางที่ใกล้ที่สุดเส้นทางที่รถไม่ติด GPS พามาเลยฮะคุณผู้ชมรถไม่ติด มีแต่ป่ามีแต่ต้นไม้ โอ้โหไม่มีเพื่อนร่วมทางเลยฮะเขาบอกแบบนี้คือเส้นทางที่พามาเนี่ยนะในพื้นที่อำเภอท่าสองยางพอเลี้ยวขวามุ่งหน้าสู่อมก๋อยก็ขับตาม GPS
เดี๋ยวก็ลงไปนี้
แต่ ระหว่างทางไม่มีบ้านคนเลยครับ
นู่นน่ะจนถึงไอ้แม่ขี้เหล็กก็เลี้ยว
ระยะทาง 336 กิโลเมตร
เพื่อต่อชีวิตคนอื่น
จากทางที่กว้างๆมันค่อยๆแคบลง
โอ้ใจไม่ดีเลยเมื่อกี้
แคบลงแคบลงไม่พอนะจอย
อืม
ซ้ายก็ต้นไม้ขวาก็ต้นไม้บ้านคนก็ไม่มีจะเดินหน้าก็ไม่ได้จะถอยหลังก็ไม่ได้ เขาบอกว่ามันมีเหวอยู่ข้างหน้าด้วยอ่ะ จนสุดท้ายตัดสินใจเอามือถือขึ้นมาฮะ นี่เลยทำแบบนี้เลยหาสัญญาณก่อน
อ๋อ
มันในป่าลึกไง
มันเออไม่มีบ้านคนใช่ไหม
หาสัญญาณเสร็จปุ๊บพอเจอสัญญาณโทรหากู้ภัย
เออเออ
แล้วโชคดีมากคุณผู้ชมมีสัญญาณน่ะแล้วกู้ภัยมาช่วยทันครับทางพี่กู้ภัยบอกเลยครับแนะนำแบบนี้ถ้าคุณไม่คุ้นชินเส้นทางคุณโทรมาหาทางจากกู้ภัยก็ได้มาถามทางก็ได้
ค่ะ เออ
ไม่อยากจะให้แบบเปิด GPS แล้วก็ขับตามคืออย่างน้อยๆถ้าคุณเห็นว่าไอ้จากถนนกว้างๆอ่ะแล้วมันแคบลงแคบลง มีต้นไม้สองข้างทางคุณควรจะหยุดก่อนแล้วคุณก็โทรหากู้ภัย
ค่ะ
อย่าขับตามไปโดยที่คิดว่าข้างหน้ามันจะมีจุดหมายปลายทางที่รออยู่เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะเจอแบบนี้ได้
เออ
ลองฟังพี่กู้ภัยเขาแนะนำกันหน่อยครับ
ปกติเส้นทางเส้นเป็นรถต่างจังหวัดจะไปอมก๋อย จะไปท่องเที่ยวดอยม่อนจองอะไรทำนองนี้ครับ หรือจะมาธุระ ก็พาไปผิดทางนะครับแล้วก็ไปเจอทางที่แบบ ยากที่ว่ารถธรรมดาสองล้อจะผ่านได้ สำหรับปีนี้นี่2เคสแล้วครับ
ปีนี้2 เคสแล้ว
โอ้ 2 เคสแล้วอะ
ซึ่งปีนี้มันเพิ่งจากมีนาคมนะคุณพี่เท่ากับว่าเดือนละคนน่ะเอาว่าง่ายๆ
<chuckles> ค่ะ
เพราะฉะนั้นระมัดระวังกันด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นคุณผู้หญิงแล้วขับรถในช่วงกลางคืนเปิดเฉพาะ GPS อันนี้ผมเป็นห่วงจริงๆ
<chuckles>
เป็นห่วงจอยด้วย
ใช่ เออเนี่ยแล้วคือบางทีพอมันมืดดึกดื่นเราก็มองไม่เห็นทางแล้วไงอะต้องเช็คดีๆอะนะถ้าเห็นชาวบ้านรีบถามไว้ก่อนถ้ารู้สึกว่ามันผิดปกติแล้วอะ
ครับ หรือว่าทางออกต้องหาคนขับให้นั่งละ
เอออันนี้ดีอันนี้ดีแต่ยากจังเลยอะ <laughs>
<laughs> ครับ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ